กราบสวัสดีครับลูกค้าเห็นไหมครับว่าไหมแท้นะครับ เนื้อจะละเอียดเป็นเส้นเล็กมากนะครับ เป็นเส้นบางๆเล็กๆแล้วก็ เหนียวนุ่มนะครับมีความนุ่มกระชับมือมากโอ้โหเวลาเวลาลูบนี่เหมือนกำมะหยี่ ให้สัมผัสเหมือนกำมะหยี่ครับเหมือนกำมะหยี่เลยนะครับ ซึ่งต่างจาก ผ้าฝ้ายสังเคราะห์ ของจีนนะฮะนี่คือผ้าฝ้ายสังเคราะห์แล้วที่ติดกับด้ามมาก็เป็นผ้าฝ้ายสังเคราะห์เห็นไหมครับ ญี่ปุ่นผ้าฝ้ายญี่ปุ่นก็มีนะครับแต่เขาไม่นิยมใช้กันเพราะว่า มันหนาเนี่ยครับมันหนาแบบนี้ครับแต่ของญี่ปุ่นเลยเนี่ยมันจะบางเห็นไหมครับเนี่ยไหม ดูเส้นครับ ดูเส้นถัก ดูเส้นถักเห็นไหมครับ ซึ่งสังเกตเห็นได้ชัดเลยครับโอ้โหมันหนา มันหนากว่ากันเป็นเท่าเลยนะครับนี่แหละคือคุณสมบัติ นี้พอแสง พอมีแสงออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่คือสีตรงๆนี่ครับ ครับ black red จะออกเปลือกมังคุดนะครับ ถ้าถูกแดดก็จะเนี่ยครับนี่ครับนี่คือแสงแดดโอ้โหสวยเลยเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าอยู่ในร่มเงาก็จะเป็นสีดำนะครับซาเกโอะที่สามารถที่มันเข้ากันกับ ไหมญี่ปุ่นก็จะมีสีนี้ครับที่เหลือที่ที่ผมเทียบดูก็มีแค่สีนี้ครับที่เข้าที่เหมาะเหมาะเม้งเลยครับเนี่ยครับก็จะเป็นเซตนี้ครับเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ถ้าลูกค้าดู คลิปวิดีโอไม่ชัดแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับมันจะให้ feel การตัดสินใจ ได้มากขึ้นนะครับมันจะชัดกว่า ชัดกว่า วิดีโอใน Messenger นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ สวยครับ โอเคครับ